สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพนิดา ไชยวงค์กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีค่ะ ตอนนี้กำลังฝึกงานกับสายการบินไทยไลออนแอร์ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูการทำงานหลักๆของเรานะคะ นั่นคือเคาน์เตอร์เช็คอินค่ะ หน้าที่อันดับแรกในการเปิดเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ นั่นคือการตั้งป้ายค่ะ หน้าที่อันดับที่ 2 ของเรานะคะ นั่นคือการเปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ คือเครื่องพิมพ์ tag กระเป๋า เปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็ boarding pass ค่ะ
เมื่อเปิดคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ เข้าเว็บ เพื่อเตรียมพร้อมในการเช็คอินผู้โดยสารค่ะ
หน้าที่ที่ 3 นะคะนั่นคือการเช็คถาดค่ะว่าถาดพร้อมสำหรับการใส่กระเป๋าไหมนะคะ หน้าที่ที่ 4 ของเรานะคะนั่นคือการถามผู้โดยสารว่าผู้โดยสารจะโหลดน้ำหนักกระเป๋าไหมถาม security ในกระเป๋าของผู้โดยสารค่ะแล้วจากนั้นก็ติด tag กระเป๋าให้ผู้โดยสารเตรียมโหลดกระเป๋า
นี่คือ tag กระเป๋า carry on นะคะ เวลาผู้โดยสารจะ carry on กระเป๋าถือขึ้นเครื่อง ต้องชั่งน้ำหนักแล้วก็ติด tag นี้ค่ะ